นครปฐม พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครปฐมเป็นจำนวนมาก ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่า วิถีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์ องค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนนักเรียน นักศึกษา และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครปฐม ร่วมกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่า วิถีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้อนรับปีใหม่ วิถีพุทธ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และเปิดกรวยถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา จากนั้นพระสงฆ์นำพุทธศาสนิกชน เจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ อีกทั้งสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ให้มีความสงบสุขร่มเย็นตลอดปีนี้ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครปฐมร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีเป็นจำนวนมากค่ะ โอกาสนี้พระเทพมหาเจติยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธี หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้กล่าวอวยพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ โดยขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมมีความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนตลอดปีและตลอดไป News24 ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน